ชนเลย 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 ไปซื้ออะไรกิน หิวหรือยัง เจ็บตูดมาก ไป กดให้น้องด้วย โอเค กดแรงๆ เอาละ แม่ถอยรถมารับ เพื่อนมาตบมือให้แม่ มา เอาไปจอดไว้ตรงโน้นนะ เออ จอดไว้ตรงนี้ก็ได้ หรือไว้ตรงไหน เอา เดี๋ยวไปเก็บไว้บางพูด ไปทางไหนดี ไปเลย คนเยอะมาก ไปขึ้น ชมพู่กระโดดขึ้นเลย กระจัง กระจัง พี่ตา ชนเลย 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 กาสักจะขึ้นด้วย กาสักจะขึ้นด้วย ชนเลย บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไป ไป ตามไป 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 หมดหรือยัง ไม่ใกล้ ชมพู่สิถ่ายรูปเนี่ยบ่ได้ ต้องวิ่งตามน้องตลอด น้องสามีจัง ไปซื้ออะไรกิน หิวหรือยัง อ่ะ อีกก็ อีกก็ ได้เลย ไม่ แบบนี้ไม่อยากมาแคมปิ้งหรอก ถ้าจะลมขนาดนี้ <laughs> ปลิวแน่ พี่จ้ามา พี่จ้า มาเลย เออ ไอ้นั่นนะ โปเตโต้ทอด คนเยอะ ที่นี่เขาให้เล่นฟรี ตรงนี้มันครบทุกอย่างเนาะ แบบว่าให้นั่งแคมปิ้งแล้วก็ให้เด็กเล่น คนมันก็เลยมาหลาย เห็นไหม สิให้มันไปเล่นอันนั้นไหม ที่มันไหลๆๆๆลงมา ไป ไป ขึ้นไปกับน้อง แม่สิถ่ายรูปอยู่นี่ ไป พามันไปทั้งสองเลย แม่จะยืนรอถ่ายรูปอยู่ข้างล่าง สิพากันไปขึ้นอันนี้ แปลกกัน <laughs> เจ็บตูดหมด โอชิโกจัง อ่ะ ชนแก้ว มีจัง มีจัง เขาจะชนแก้ว ชนแก้ว เอา โกจังอยากเอาเหน็บหู
อันนี้โกจัง โอเค
ไหนหันหน้ามาดูสิ
โกจัง
ไปอีกแล้วบัดเนี่ย เอ้า มันปลิว ไม่เด็ดแล้วนะลูกนะ ไม่ทำร้ายนะ โกจัง ตรงนี้ มีจังขึ้นไปลูก นี่โกจัง ไม่แตะ ほら。
โกจังได้ของขวัญ อ่ะ ใส่ในกระเป๋าลูก ว้าว ใส่ในกระเป๋าหมดหรือยัง ยังเหลืออีก เอาใส่อีก ว้าว ได้เยอะเลย หมดแล้ว ยังมีอีก โอ้ เอาเยอะค่ะ โอเค หมดหรือยัง โอเค อามิจัง รอน้อง <laughs> มาแล้ว มาแล้ว ไป 行こうよ。さよなら。 ไป ทางนี้ こっち。 はい。 โอเค โอเค ไป กดให้น้องด้วย โอเค กดแรงๆ เอาใส่ในนี้ เอาให้น้องด้วย เออ น้องเอาสีไหน ไป ไปเอายากัน เอาขนม ยังไม่ได้ขนม แม่ถอยรถมารับเพื่อนมาตบมือให้แม่ มาเอาของขึ้น
โอ้โห
เอาของขึ้นรถ <laughs> ของขึ้นรถลูกฝนตก โอเค <laughs> เอาไปจอดไว้ตรงโน้นนะ เออ จอดไว้ตรงนี้ก็ได้ หรือไว้ตรงไหน เอาเดี๋ยวไปเก็บไว้บางพูด <laughs> เอามาจากใส่กระเสียบไปไว้หมองเดิม โอเค ตบมือ ตบมือ ว้าว เอา <laughs> เล่นตำหน้าตำหลัง คาดเข็มขัดเองพร้อม ใส่เสร็จหรือยัง ใส่ได้ไหม หาเห็นไหมลูก นี่เหรอ <laughs> เอานี่ โอเค ว้าว เก่งจังเลย คนเก่ง ถึงบ้านแล้วค่ะ ไปรอในบ้าน ไปถอดรองเท้าด้วยนะ แต่แม่เก็บเอาของก่อน โอ้ ดีนะเป็นแพมเพิร์ส ไม่เป็นเบียร์แม่ <laughs> ของพวกนี้แม่โกกิก็คือสิบ่ได้ใส่อีกแล้วจ้า เดี๋ยวจะเอาไปขายต่อเป็นมือสอง เพราะว่าโกกิกับโนโซมิเริ่มใหญ่แล้ว เพิ่นก็เปลี่ยนเป็นเบาะนั่งแบบใหม่ บ่ได้นั่งแบบคาร์ซีทแบบนี้จ้ะ ของก็ยังดีๆอยู่ เพียงแค่ว่าทิ้งไว้โดนแหน่จักหน่อยก็ออกโมแล้ว โดนไอ้อายฝนโดนหยังแหน่ รถเข็นนี่กะบ่ได้ใช้งานละจ้ะ เดี๋ยวจะเอาไปไว้ร้านมือสอง เอาไปขายต่อ